อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้นะครับว่าทางแอปเนี่ยจ่ายเงินล่าสุดวันที่เท่าไหร่แล้วก็ยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับสองร้อยห้าสิบ บาทล่าสุดที่ได้รับเงินมานะครับผมรับเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Cashzine นะครับผมแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android นะครับสำหรับมือถือ iPhone หรือว่าระบบ iOS นะครับชื่อแอปนะครับจะชื่อคำว่า BuzzMatch นะครับผมให้เราค้นหาชื่อคำว่า BuzzMatch นะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เนาะรูปแบบการใช้งานเหมือนกันนะครับเพียงแค่ชื่อแล้วก็รูปของแอปเนี่ยจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดาวน์โหลดกันได้ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหลักฐานการถอนเงินล่าสุดก่อนนะครับผมสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะยังไม่ได้รับในส่วนของรหัสเชิญนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรับคะแนนเริ่มต้นการใช้งานนะครับผมเราสามารถกรอกรหัสเชิญของเพื่อนได้เลยนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่รหัสโค้ดด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองนะครับให้เรานะครับกดมาที่เมนูการถอนเงินตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าการแลกของฉันนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูหลักฐานหรือว่าประวัติการถอนเงินของเราล่าสุดนะครับการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสองวันที่แล้วเนาะในส่วนของการถอนเงิน ตรงนี้นะครับผมได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับยอดเงินก็ สองร้อยห้าสิบ บาทเข้า TrueMoney Wallet นะครับสถานะนะครับผมการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็คือผมได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ TrueMoney Wallet ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นการยืนยันว่าทางแอปเนี่ยจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในส่วนของประวัติรายการของ TrueMoney Wallet นะครับผมตรงนี้เลยนะอันนี้คือหลักฐานหรือว่ายอดเงินที่ผมได้รับเข้าบัญชี TrueMoney Wallet นะครับผมจาก Cashzine App นะครับชื่อตรงนี้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็วันที่นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหรือ สองพั พันยี่สิบสาม นะครับเวลานะครับผม สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสิบห้าวินาทีนะครับยอดเงินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนได้เงินจริงแน่นอนสำหรับแอปนี้นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะเดี๋ยวเรากลับมาดูในส่วนของตัวแอปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะผมจะอธิบายแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจวิธีการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับผมเป็นแอปเล่นฟรีนะครับสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีไม่เสียเงินค่าสมัครหรือว่าการลงทุนในการทำแอปนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับรูปแบบของการใช้งานของแอปนี้นะครับผมไม่ใช่การใช้งานแบบการพนัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับการใช้งานเนี่ยจะเป็นการเก็บคะแนนสะสมจากการทำภารกิจการอ่านข่าวอ่านนิยายนะครับเพื่อที่จะนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองเมนูนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับผมตรงนี้จะมีในส่วนของหน้าหลักนะครับหน้าหลักเนี่ยก็จะมีการอ่านข่าวนะครับอันนี้เป็นข่าวเนาะสำหรับการอ่านข่าวเนี่ยกดเข้ามานะครับจะมีตัวคะแนนที่อยู่ที่ด้านบนซ้ายมือนะครับเพียงแค่เราเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้นะครับมันจะมีขีดสีส้มเห็นไหมในวงกลมนะครับผมถ้าขีดสีส้มตรงนี้เนี่ยเต็มวงกลมแล้วนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้เองนะครับผมอ่ะเราก็จะได้รับคะแนนนะครับจนกว่าขีดสีส้มเนี่ยมันจะเต็มวงกลมนะถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนอันนี้คือการอ่านข่าวเนาะเราก็ดูข่าวไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นั้นเลยนะครับจนกว่าจะขึ้นคะแนนนะครับต่อมานะครับผมรูปแบบที่สองนะครับรูปแบบที่สองเนี่ยคือการอ่านนิยายนะครับผมตัวนี้มันจะมีคำว่านวนิยายนะครับผมก็คือในส่วนของเมนูนี้นะครับนวนิยายนะครับเราสามารถกดเข้ามานะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างได้เลยนะครับให้เรากดเริ่มอ่านตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือของเพื่อนๆนะครับตรงนี้จะมีในส่วนของเหรียญทองที่ขึ้นให้เราได้รับจากการอ่านนิยายนะครับเพียงแค่เราเลื่อนอ่านตามเนื้อเรื่องได้เลยนะครับมันจะมีขีดสีเหลืองอยู่นะครับถ้าขีดสีเหลืองเต็มวงกลมนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับอันนี้คือการอ่านนวนิยายนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับเมนูที่สองตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเสนอนะครับตรงนี้จะมีหัวข้อด้านบนนะครับอยู่ที่ชวนเพื่อนนะครับแล้วก็เสนอแล้วก็หนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับให้เรากดที่เมนูชวนเพื่อนก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับทางแอปนะครับผมมีกิจกรรมนะครับแจกเงินสดนะครับรางวัลอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะที่เขาขึ้นไว้ตรงนี้นะครับการครองอันดับโดยการเชิญเพื่อนรับโบนัสพิเศษนะครับผมอ่าระยะเวลาเหลือแค่สิบวันจากการลงคลิปนี้ไปเนาะอีกแค่สิบวันนะครับเงินรางวัลทั้งหมดนะครับผมเขาแจกอยู่ที่สามร้อยดอลลาร์นะครับสามร้อยดอลลาร์ก็หมื่นกว่าบาทนะครับผมก็คือเขาจะให้เราแนะนำหรือว่าครองอันดับนะครับในการเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราติดอันดับตามที่เขากำหนดเนี่ยเราก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้การเชิญเพื่อนนะครับทำได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนั่นเองนะครับคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับสามารถนำข้อความตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางสามารถเอาไปแนะนำเพื่อนได้การแนะนำเพื่อนนะครับจะได้รับคะแนนมากถึง สามหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนเลยนะครับนำไปแเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับเรามาดูที่เมนูเสนอนะครับตรงนี้จะเป็นการทำภารกิจการเช็คอินนะครับและก็การทำภารกิจลองใช้งานแอปต่างๆนะครับผมเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับงานประจำที่จำกัดเวลานะครับผมก็คือภารกิจการครองอันดับการเชิญเพื่อนเนาะสามร้อยเหรียญดอลลาร์นะครับและก็งานประจำเป็นการทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนตรงนี้เราสามารถเข้าไปร่วมทำภารกิจได้เลยนะครับหมุนวงล้อลุ้นรับโชคนะครับเชิญเพื่อนนะครับโต้ตอบเพื่อรับรางวัลเนาะรับโบนัสจากแบบทดสอบนะครับประมาณนี้เมนูที่สามนะครับเป็นการชวนเพื่อนนะครับผมต่อมานะครับการถอนเงินนะครับการถอนเงินก็กดมาที่เดิมเลยนะครับตรงที่เราดูประวัติการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะครับการถอนเนี่ยมีสามช่องทางให้เราเลือกนะมี TrueMoney Wallet PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะครับในส่วนของการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับตอนนี้มีโบนัสพิเศษก็คือการถอนเงินสิบบาทนะครับถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับไม่สามารถถอนเพิ่มได้นะครับถ้าเราจะถอนเนี่ยเลือกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงห้าร้อยบาทนะครับรายการถอนมีตามนี้ไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้ขอแค่เรามีคะแนนครบตามจำนวนก็ถอนเงินได้เลยนะครับการถอนเงินไม่ยากนะครับผมกรอกชื่อบัญชี TrueMoney Wallet และก็เบอร์ของ TrueMoney Wallet นะครับสามช่องแค่นั้นรับเงินได้เลยนะครับการจ่ายเงินเนี่ยก็คืออยู่ในระหว่างประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับปกติจะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงตามที่เขากำหนดตรงนี้นะที่เขาเขียนไว้นะครับจากที่ผมถอนนะครับวันที่ประมาณ ยี่สิบนะประมาณวันที่ ยี่สิบ ที่ผมถอนไปนะครับประมาณ สอง วันนะครับก็ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ผมทำการถอนไปเนาะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอป Cashzine นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ